หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง Usuper.channel นะครับเราก็พามาเยี่ยมชมโบราณสถานนะครับเป็นโบสถ์เก่าวัดเตาเหล็กนะครับ วัดเตาเหล็กนี่อยู่ ใน อยู่ที่พนมสารคามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็คือ ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ คือคาดว่าจะเป็นโบสถ์ ที่สร้างมายุคเดียวกับ วัด เมืองกายนะครับที่เรา วัดเมืองกายนะครับ คือเดิมประวัติของวัดเตาเหล็กเดิมเนี่ยชื่อว่าวัดศรีธาตุนะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับโดยชาวลาวที่อพยพมาจากราชอาณาจักรล้านช้างนะครับ โบราณสถานสำคัญในวัดก็คือพระอุโบสถหลังเก่าเป็นลักษณะอาคารก่ออิฐถือปูนขนาด3ห้องนะครับ ค่อนข้างแคบและยกฐานสูงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับหลังคาทรงจั่วรถ นะฮะหลังคาทรงจั่วนะครับ หลังคาทรงจั่ว รถชันนะครับลักษณะเรียบง่ายคล้ายซิมนะครับ ในศิลปะล้านช้างผนังพระอุโบสถนะครับทั้งภายนอกและภายในมีกิจกรรมฝาผนังนะครับมีประติมากรรมกล่าวถึง ผนังภายนอกข้างซุ้มประตูมีภาพนางเมขลาล่อแก้วแล้วก็ลำสูงกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆนะครับ กึ่งกลางระหว่างช่องประตูมี ประติมากรรมนูนสูงรูปเจ้าชายสิทธัตถะตอนประทับยืนพระขัน ถือพระขันนะครับ ขันสัตว์พระเมาลีผนังด้านข้างเป็นภาพจิตรกรรมเรื่องพุทธประวัติ ในกรอบสี่เหลี่ยมพบร่องรอยของการเขียนภาพจิตรกรรมดังกล่าวทับบนจิตรกรรมเดิมส่วนภายในเขียนภาพจิตรกรรมแล้วแสดงวิถีของชาวบ้านและภาพสัตว์ซึ่งน่าจะแสดงถึงขบวนอพยพของชาวลาวในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่สันนิษฐานว่าภาพจิตรกรรม ภายในอุโบสถเป็นภาพจิตรกรรมเดิมที่เขียนขึ้นในเวลาใกล้เคียงกับการสร้างอุโบสถนะครับ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปพระทศพล ตนศรีเวียงวโรดมนะครับ หรือ เรียกสั้นๆว่าหลวงพ่อหลวงนะครับ อันนี้เป็นภาพด้านนอก นะครับ บ้านเตาเหล็กเนี่ยนะครับก็คือจะตั้งขึ้น สมัยเวียงจันทน์แตกนะครับ ประชาชนที่อพยพมาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายลาวเวียงจันทน์นะครับ ชื่อของหมู่บ้านจึงใช้ชื่อเดิมที่มาจากเวียงจันทน์นะครับ ต่อมาได้มีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับจนถึงปัจจุบันจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ในปีพ.ศ. 2321 นะครับ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ตึกเป็นแม่ทัพได้ไปตีเมืองเวียงจันทน์และหัวเมืองขึ้น มาเป็นของไทยนะครับได้กวาดต้อนผู้คนชาวเมืองเวียงจันทน์ลงมาอยู่แถวเมืองลพบุรีสระบุรี นครนายกและเมือง ฉะเชิงเทราชาวลาวบางส่วนจึงตั้งบ้านเรือนกระจัดกระจายอยู่แถบบริเวณของท่าลาดเนี่ยครับ แล้วตั้งชื่อหมู่บ้านและวัดตามชื่อบ้านเดิมในลาวนะครับ เช่นวัดจอมมณีวัดโพใหญ่วัดเมือง แม่ วัดนาเหล่าน้ำ วัดบ้านเลอวัดจอมศรีวัดเชียงใต้วัดเตาเหล็กวัดมหาเจดีย์วัดเมืองตายวัดราชหัว วัดเตาเหล็กเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมา เป็นวัดที่มีอายุมากกว่า300 ปีนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็คือเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วมีการบูรณะวัดนะครับก็คือถ้า คือ โบราณสถานของวัดเตาเหล็กเดิมเนี่ยก็จะมีอยู่สองสิ่งที่ยังคงบูรณะไว้นะครับ ก็คือโบสถ์หลังเก่านี่นะครับ ที่เราดูกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ จะมี คือโบสถ์หลังนี้คือตามประวัติเนี่ยคือเป็นที่ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาหรือน้ำสาบานของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในอดีตก่อนที่จะยกทัพกอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จ เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเตาเหล็กเมื่อปีพ.ศ. 2321 นะครับ โดยเจ้าทศพลศรีเวียงวโรดม ซึ่งเป็นเจ้าลาวนะครับ ในสมัยนั้นได้เป็นแกนนำสร้างหมู่บ้านเตาเหล็กและจัดตั้งวัดศรีธาตุเตาเหล็กขึ้นตั้งแต่นั้นนะครับ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งที่ระลึก หรือเป็นสิ่งที่ยังอนุรักษ์ไว้ก็คือจะเป็น พระธาตุเจดีย์นะครับ ซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระอุโบสถหลังนี้นะครับ เป็นรูปเจ้าชายสิทธัตถะนะ ยืน แล้วก็ ภาพจิตรกรรมด้านในก็จะเป็นอันนี้เป็นลำสีเขี้ยวขวานะครับอันนั้นก็จะเป็น เมฆขลารอบแก้วนะครับ พระอุโบสถหลังนี้มีการซ่อมและบูรณะเมื่อปี 2494 นะครับ ส่วนบันไดทางขึ้นก็จะเป็นรูปพญานาค พญานาคครับ ด้านบนก็เป็นภาพเขียนสีเป็นรูปเทพพนมนะครับ อันนี้ก็ด้านข้างพระอุโบสถครับตามซุ้มหน้าต่างก็จะมี ภาพ จิตรกรรมเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับในตอนปรินิพพานนะครับอันนี้ตอนทรงพระองค์ทรงรับบิณฑบาตนะครับ ก็จะมีระบุเรื่องผู้สร้างครับแต่ว่ารายละเอียดอาจจะไม่ชัดนะครับอันนี้รูปนี้ก็จะเป็น ตอนเทศนาโปรดพุทธมารดานะครับ อันนี้ก็ตอนเทศนาโปรดพญาพิมพิสารนะครับก็ พระพุทธเจ้าเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ ทั้งห้านะครับหรือ ถ้าจะเรียกว่าปางปฐมเทศนาก็ได้นะครับ ลักษณะโบสถ์ก็จะเป็นลักษณะของโบสถ์มหาอุดเหมือนกันนะครับก็คือจะไม่มีประตูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี ภาพเขียนสีพุทธประวัติตอน มารผจญนะครับแล้วก็พุทธองค์ทรงอธิษฐานขาดนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ นี่ตอนทรงสัพพโมลีนะครับของน้ำมัน มีนานะครับ แล้วก็เสด็จออกพระบัญชานะครับ ที่พระองค์ ทรงตรัสสั่งพิมพานะครับ ก่อนที่จะเสด็จออกจากพระราชวังนะครับพระองค์ อันนี้คือทรงทอดพระเนตรเห็น เทวทูต เทวดานิมิตไว้นะครับ ให้เห็นนะครับ ที่ทรงราชาภิเษกนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ายังมีร่องรอยของจิตรกรรมฝาผนังเดิมนะครับ เป็นรูป เท่าที่เห็นนี่น่าจะเป็นรูปผู้หญิงนะครับฝั่งนี้นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับตามซุ้มก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับ มีเสด็จแรก ดาบหวันนะครับ นี่เชิญพราหมณ์108ฉัน โภชนาหารแล้วนะ นี่ทรงประสูตินะครับ นี่เป็น ลักษณะสิงห์นะครับ ที่ผมอาจจะพูดผิดเป็น นาคครับ เหมือนหัวนาคเลย ถ้าตรงไหนผมเข้าใจผิดเพื่อนๆรบกวนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผู้ที่รู้เรื่องศิลปวัฒนธรรมศิลปกรรมนะครับผมไม่เรียนมาทางนี้แต่ว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องพวกนี้ก็เลยมาทำคลิปลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมภายในพระอุโบสถกันนะครับแล้วเดี๋ยว เราได้มีโอกาสกราบพระประธานในพระอุโบสถนะครับในหลวงพ่อหลวงนะครับ นี่เป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ชื่อหลวงพ่อหลวงนะครับ หรือพระทศพลศรีวโรดมนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านข้างก็จะมีรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องเล่าที่เป็นที่ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาบาล หรือน้ำสาบานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ถ้าดูจากร่องรอยตามผนังพระอุโบสถนะครับ จะเห็นว่าจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย ค่อนข้างเลือนหายไปเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีเค้าโครงอยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตจะมีเห็นลายสีที่ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ไม่สามารถดึงให้มันชัดเจนขึ้นมามากกว่านี้ได้แล้วนะครับ ก็เลยอาจจะต้องคง ภาพไป นะครับ ในฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาของพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ตามที่ผนังพระอุโบสถนี่ก็ยังเห็นจิตรกรรมภาพ เขียนสีสมัยโบราณอยู่นะครับ เป็น ลายเขียนสีที่ค่อนข้างงดงามนะครับ สวยงามนะครับ เป็นจิตรกรรม ฝาผนังอีกที่หนึ่งที่เห็นแล้วน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ ถึงจะ เหลือน้อยไปสักนิดแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะอนุรักษ์ต่อไปนะครับ
โทษไม่มีภัยนะครับ ไม่ต้องบอกกับพระแล้วหรือเปล่า จะเป็นโทษภัยกับเรานะครับด้วยเจตนานะครับ
ครับเดี๋ยวเรา
ถ้าเราไม่มีเจตนา
ไปกราบนมัสการหลวงพ่อทศพลศรีวโรดมนะครับ หลวงพ่อหลวงด้วยกันนะครับ ก็ขอพรให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมาดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณฐานชุกชีนะครับของ พระประธานหลวงพ่อหลวงนะครับ ก็เห็นว่าจะแตกต่างจาก ที่วัดเมืองกายนิดนึงนะครับ ว่าจะมีการประดับด้วย
นะครับ
มีการประดับประดานะครับ มีการตกแต่งลวดลายสวยงามนะครับ
ของภรรยานะครับได้ 14,995 บาท
ครับ
นะครับ
ก็จะอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นรูปปั้นของอดีตเจ้าวาดนะครับ ของวัดเตาเหล็กนะครับ ส่วนผนังด้านบนของ หลังคาก็จะไม่มีเพดานนะครับ จะเห็นว่าไม่มีเพดาน ก็จะมี ฉัตรนะครับ ที่เหนือองค์พระพุทธรูปนี่น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ตู้ดอกไม้ธูปเทียนทองแจกไปเลยนะ
หลังคานี้น่าจะมีการบูรณะใหม่นะครับ ดูจากสภาพนะครับ ครับ สำหรับคลิปเยี่ยมชมโบราณสถานพระอุโบสถหลังเก่า วัดเตาเหล็กนะครับ ของทางช่อง Usuper.channels นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะหาโบราณสถาน สิ่ง ล้ำค่าของ พวกเราชาวไทยนะครับ ก็คือเป็น ปาฏิหาริย์ที่ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ข้ามผ่านกาลเวลามาถึงยุคเรามาให้ได้ชมกันเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ คือถ้าฟังจากประวัติที่เล่ามันก็ ทุกพระอุโบสถก็จะมีข้อขัดแย้งกันนิดหนึ่งครับ ระหว่างชาวบ้านที่เล่ากับ ประวัติทาง กรมศิลป์ก็จะขัดแย้งกันเรื่องของ ระยะเวลาในการก่อสร้างซึ่งบทสรุปเนี่ยเราไม่สามารถฟันธงได้หรอกครับว่าสร้างในยุคสมัยไหน ก็คือ ถ้าดูจากความเก่าแก่หรือจากเรื่องเล่าสืบต่อมาเข้าใจว่าก็เป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ คือสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันทำสิ่งดีๆนะครับ ไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ